เห็นเมียติงไหม น้องบอกว่าไปเล่นแกง พี่คอยจนแจ้งไปเล่นแกงที่บ้านเจ้านับ ลุงแล้วไม่มาหรือว่าน้องไปตกจับ ไปตามเจ้านับ เจ้านับบอกว่าไม่มี เห็นเมียติงไม้หายไปตั้งแต่หัวค่ำเดินลงจากน้ำเดินยำละประตุงรารา หรือไปเล่นแกงอยู่ที่บ้านเจ้าตา รุ่งแล้วไม่มาเจ้าตาบอกว่าไม่มี ตามพี่ตามตั้งแต่หัวเช้า ลูกรองกินข้าวดำเจ้ากินกับลูกนี้ เจ้าแกงเย็นแกงลูกหัวน้องไม่ใหญ่ดี อวิบจนนูจีอะไรที่ไม่มีหน้าน้อง เห็นเมียติงไม้น้องบอกว่าไปเล่นแกง พี่ก้อยจนแจ้งก็ยังไม่เห็นเนื้อทอง ไปพบสาวสีวิดปลาอยู่ที่ในคลองแกบอกเห็นน้องควันตาไปกับพ่อกาขี้ยาง